สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า มีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดณบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสองจุดสี่เก้า และมีการย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้าจุดแปดหนึ่ง ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปดจุดสี่แปด อ่อนตัวลงประมาณ แปดจุดหกเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำในคืนวันศุกร์ปิดร่วงลงเนื่องจากข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐหลายรายการที่มีการปรับตัวดีขึ้นในขณะนี้ โดยนักลงทุนได้เบี่ยงเบนความสนใจจากทองคำหลังจากสัญญาณแนวโน้มทางเศรษฐกิจปรับตัวดีขึ้น โดยหุ้นสหรัฐเดินหน้าขึ้นอย่างต่อเนื่อง และได้ดึงดูดแรงซื้อออกจากตลาดทองคำ เนื่องจากนักลงทุนมีความเชื่อมั่นในการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้น โดยดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ระดับเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนธันวาคมของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ขณะที่ข้อมูลยอดขายบ้านใหม่ของสหรัฐประจำเดือนธันวาคมไม่ได้ช่วยหนุนตลาดทองคำมากนัก เพราะแม้ว่าตัวเลขดังกล่าวจะออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์ แต่ยอดขายโดยเฉลี่ยในไตรมาสสี่ แต่ยอดขายโดยเฉลี่ยในไตรมาสสี่ยังดีกว่าไตรมาสสาม ซึ่งเป็นสัญญาณว่ากิจกรรมในตลาดที่อยู่อาศัยกระเตื้องขึ้นมากกว่าปัจจุบัน โดยยอดขายบ้านใหม่ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ยังสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และถือเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ มีการขายทองคำออกมา หนึ่งจุดแปดศูนย์เจ็ด ตัน โดยมีการถือครองทองคำณระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้าจุดแปดเก้าเก้า กองทุนโลหะเงิน iShares มีการขายโลหะเงินออกมา ยี่สิบแปดจุดห้าเจ็ด ตัน โดยมีการถือครองโลหะเงินณระดับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยหกสิบแปดจุดเจ็ดหก ตัน ภาพรวมการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์หก มีการอ่อนตัวลง ศูนย์จุดห้าเจ็ด ตลาดน้ำมันดิบไนเม็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ เก้าสิบห้าจุดแปดแปด มีการอ่อนตัวลง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดสามสี่ห้าหก มีการแข็งค่าขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดสอง ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ เจ็ดสิบเก้าจุดแปดศูนย์เจ็ด มีการอ่อนตัวลงประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสี่สอง ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ จีนเผยกำไรภาคอุตสาหกรรมชะลอตัวลงอย่างมากในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บรรดาบริษัทอุตสาหกรรมรายใหญ่ในประเทศจีนมีอัตราการขยายตัวของกำไรชะลอตัวลงอย่างมากในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติของจีนรายงานว่าบริษัทอุตสาหกรรมที่มีรายได้เฉลี่ยต่อปีเกิน ยี่สิบ ล้านหยวน หรือว่า สามจุดหนึ่งเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ มีกำไรรวมกันประมาณ ห้าจุดห้าหก ล้านล้านหยวนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเพิ่มขึ้นเพียง ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีกำไรเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าจ จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เฉพาะเดือนธันวาคมเดือนเดียวบริษัทเหล่านี้มีกำไรรวมกันเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี แตะระดับ แปดจุดเก้าห้าสอง แสนล้านหยวน ซึ่งปัจจัยดังกล่าวยังคงกดดันในส่วนของทิศทางราคาทองคำ เนื่องจากจีนเป็นผู้บริโภคทองคำอันดับต้นๆของโลก อย่างไรแล้วการแข็งค่าของสกุลเงินยูโรยังเป็นปัจจัยหนุนพยุงราคาทองคำไว้ สกุลเงินยูโรปรับตัวแข็งค่าขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ สิบเอ็ด เดือนเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐ หลังจากที่ อี ซี บี เผยว่าธนาคาร สองร้อยเจ็ดสิบแปด แห่งในภูมิภาค ที่กู้เงินผ่านโครงการจัดการสินทรัพย์เงินกู้ดอกเบี้ยระยะยาว หรือ แอล ที อาร์ โอ ตัดสินใจที่จะชำระเงินกู้เป็นจำนวนเงิน หนึ่งจุดสามเจ็ด ล้านยูโร โดยจำนวนเงินดังกล่าวสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงสภาพคล่องที่ดีขึ้นในภาคระบบธนาคาร นอกจากนี้สกุลเงินยูโรยังได้รับแรงหนุนจากการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นภาคธุรกิจของเยอรมนีที่ปรับตัวดีขึ้น โดยสถาบัน ไอ เอฟ โอ เป็นผู้ประกาศ ขณะที่ข้อมูลของสถาบัน ไอ เอฟ โอ สอดคล้องซึ่งสอดคล้องกับรายงานของศูนย์วิจัยเศรษฐกิจของยุโรป แสดงให้เห็นว่ามุมมองที่เป็นบวกมากขึ้นต่อเศรษฐกิจของเยอรมนีซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดของยุโรป สามารถต้านทานวิกฤตในภูมิภาคและมีการฟื้นตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่อิหร่านเรียกร้องประเทศมุสลิมจัดตั้งองค์กรทหารอิสลาม รัฐมนตรีกลาโหมของอิหร่านเรียกร้องให้มีการจัดตั้งองค์กรทหารอิสลามขึ้นในกลุ่มประเทศมุสลิม เขาเสนอให้มีการจัดตั้งองค์กรซึ่งประกอบด้วยกองกำลังของประเทศมุสลิม โดยรัฐมนตรีกลาโหมของอิหร่านมีการกล่าวว่าอิสราเอลเป็นศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของกลุ่มประเทศมุสลิม พร้อมกับเรียกร้องให้กลุ่มประเทศมุสลิมรวมตัวกันเพื่อต่อต้านอิสราเอล ซึ่งหากปัญหาดังกล่าวมีความบานปลายหรือมีความรุนแรงมากขึ้น จะส่งผลต่อทิศทางราคาน้ำมันให้มีการขยับขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อทิศทางราคาทองคำให้มีการขยับขึ้นตาม สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง และ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ แนวต้านประเมินไว้บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง และ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำมีโอกาสดีดตัวขึ้นในลักษณะของ Technical Rebound หรือลักษณะของดีดตัวขึ้นในระยะสั้น โดยเป้าหมายแรกประเมินที่แนวต้านระดับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า และเป้าหมายถัดไปประเมินไว้บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยซ์ออนซ์ โดยนักลงทุนระยะสั้นเน้นเก็งกำไรในฝั่งซื้อ โดยหากราคามีการย่อตัวลงมาทดสอบแนวรับระดับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม และ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยซ์ออนซ์ หากราคาสามารถรักษาระดับอยู่ได้ แนะนำเข้าซื้อเก็งกำไรระยะสั้น แต่อย่างไรแล้วหากราคามีการหลุดโซนแนวรับระดับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยซ์ออนซ์ลงมา แนะนำให้ตัดขาดทุน โดยหากราคาทองคำมีการขยับตัวหรือดีดตัวขึ้นไป แนะนำให้นักลงทุนมีการขายทำกำไรออกมาณบริเวณแนวต้านระดับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยซ์ออนซ์ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ